ใครต้องการให้ชีวิตเปลี่ยนแปลง อย่างรวดเร็วในปัจจุบัน นี้ ให้ทำสมาธิให้มาก เห็นการเกิดดับ นะทำแค่นี้พอแล้วศีลห้าให้บริบูรณ์มากที่สุด นะ แล้วพระเจ้าบอกเธอจะได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ลองสร้างเหตุปัจจัยตามที่พระเจ้าบอกดูแล้วโยมจะได้ทุกอย่างในชีวิตครบเลย นะ ยศตำแหน่งมาเองเอกลาภปัจจัยมาเองนะทุกๆอย่างมาเองหมดนะ เราจะเห็นว่าชีวิตเราเปลี่ยนไปอุปสรรคจะน้อยปัญหาในชีวิตจะน้อย หนี้สินก็จะหมดไปนะอ่าเงินทองจะมีมากขึ้นชีวิตจะเปลี่ยนไปเลยทำสมาธิมากๆอย่างน้อย โยมทำก่อนวันละห้านาทีก็ได้เริ่ม ห้านาทีทุกวันเอาไปสักเดือนหนึ่ง ปั๊บต่อไปเนี่ยโยมขยับไปห้านาทีเช้าเย็น นะ ต่อไปอยากขยันขึ้นอีกเช้ากลางวันเย็น กินข้าวเสร็จก่อนเข้าทำงานก็ห้านาทีนั่งที่โต๊ะทำงานรู้ลมหายใจเข้าออกแค่นี้ <coughs> นะ ต่อไปต่อไป เดือนที่สามเดือนที่สี่เดือนที่ห้าโยมขยับเป็นสิบนาทีก็ได้ไม่ต้องเยอะนะหรือห้านาทีให้ถี่ๆขึ้นนะ